เมื่อวานเราเอาแหวน1กรัมมาเพิ่มนะที่ร้านนะ มีลายไหนกันบ้างมาอัปเดตนะ ราคาอยู่ที่ 2,000 นิดๆออมครบผ่อนครบรับทองเหมือนเดิมนะจ๊ะ เรามาที่เริ่มที่อันแรกเลยนะอ่ะแวมบอกก่อนไซส์เล็กที่สุดของที่ร้านจะอยู่ประมาณ 47 นะ แล้วก็อันนี้เป็นหัวใจนะคะ ถัดมาก็เป็นอันนี้ก็เอามาหลายไซส์มากๆเลย อันนี้ก็ยังขายดีอยู่เหมือนเดิม คือหัวโป่งยอดนิยมนะคะ น่าจะเคยเห็นในพวกครึ่งสลึงหนึ่งสลึงนะลายกลมๆก็มีนะ อันนี้เป็นลูกคิดจิกเพชรนะจ๊ะ ไล่มากันเรื่อยๆเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นหัวใจนะ เป็นงานแฟนซี แล้วก็อันนี้มาใหม่น้องตะปูนะ น้องตะปูมีความแบบน่ารักนะ อันนี้มาทำใน1กรัมด้วยนะคะอ่ะไล่กันไปเรื่อยๆนะลายใหม่ลายไหนเดี๋ยวชี้ให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นชาแนลเป็นการคู่นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดาว อันนี้จะเป็นดาว เดี๋ยวเอาน้องดาวมาให้ดูนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนงานของแฟนซีนะคะ1กรัมตอนนี้อยู่ 2,000 นิดๆเอง แล้วก็ถ้าใครชอบงานที่มีหัวนิดนึงก็ต้องเต่าไปนะคะ จะมีแบบตัดลายนะ หรือว่าจะเป็นแบบทรายแบบเงามีหมด แล้วก็มีเป็นหัวใจแบบนี้จะหน้าใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกคิดเหมือนกัน อันนี้จะเป็นสีเป็นลงยาเป็นรูปดอกไม้ แล้วก็อันนี้หัวใจนะคะ อันนี้จะเป็นรูปกังหัน หัวใจเนี่ยจะมีอยู่หลายแบบนะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานแฟนซีนะที่ให้ดูอันนี้เป็นโลมานะคะ1กรัมนะจะเป็นงานแฟนซีส่วนใหญ่เพราะว่ามันมีความน่ารักนะ แล้วก็มันเล็กๆนะคะ แล้วข้างๆมีดอกไม้ แล้วก็อันนี้ที่แวมจับนะจะเป็นโบ แล้วก็มีลงมา2ตัวด้วยนะ อันนี้จะไซส์ใหญ่หน่อยนะ อันนี้61 ใครมีไซส์อื่นถามมาได้นะจ๊ะ ใครชอบแบบไหนอย่าลืมติดตามใน4ช่องทางด้านบนได้เลยนะคะ